เยี่ยมจริงๆเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากที่ยังไม่กลับ ดีใจจัง ขอเปิดไฟนิดนึงได้ไหมคะ เห็นแฟนเพลงไม่ชัดหน่อย
คุณกรุ๊ปดีคุณกรุ๊ปดี
คือเพลงต่อไปเนี่ยดิฉันต้องสวย เพลงต่อไปเนี่ยจะต้องสวยนิดนึง เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดใหม่ค่ะ เป็นเพลงที่สวยนิดนึง เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะสวยนิดนึง เซ็กซี่ Can I be sexy?
Yeah.
Can I be sexy?
Yeah.
สวยนิดนึง ก็งงๆอยู่ว่าเรียกทำไมถึงเรียกว่าสวยนิดนึง ใช่ค่ะ มันเป็นความคิดของผู้หญิงทุกๆคนนะคะที่สวยนิดนึง แต่ทุกคนต้องสัญญาอะไรกับทาก่อน สัญญาได้ไหมจ๊ะ
ได้
แดนซ์กันหน่อยแล้วกัน อย่าเขินอาย อย่าเขินอาย หรือเปล่า แล้วป่านนี้เราพร้อมไหม ข้างบนเป็นไงข้างบนเป็นไง Alright, let's go to this one. ลุย
เจ็บ คุณชอบไหมคะไม่คะพูดชา ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกเลยเถิดนะ เชฟ เชฟ เอว26 35หน้าผากโน บวกลบหารคุณคงรู้ดี รักน้องจริง อย่าทิ้งน้องนะ เชฟ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออเซ็กซี่นั่นสูงนั่นสิ นั่นดีที่ เชฟ ไม่ล่าไม่ล่านักเคลานักเคลา รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟ เอว26อก35หน้าผากโนกโน บวกลบหารคุณคงรู้ดี รักน้องจริง อย่าทิ้งน้องนะ เชฟ น่ารักไหมพี่ เซ็กซี่นั่นสูงนั่นสินั่นดีที่ต่อ เชฟ
อีตุ๊ดเหนื่อยไหมอีตุ๊ด
เชฟ มาเคล้าหน้าคลอ รีบมาสู่ขอ คุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟปะ เชฟปะ
เหนื่อยก็ตายแล้ว
เชฟปะ เชฟปะ เชฟ
ไปแล้ว
ไม่ค่ะไม่ ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ไม่ไม่